กรมสุขภาพจิต เตือนให้รู้ทันความคิดและความรู้สึกของตัวเอง ความสุขและความทุกข์ของแต่ละคนนั้นต่างกัน เกิดจากการเรียนรู้ประสบการณ์ แต่ในช่วงนี้เราก็มักจะได้ยินคำว่า มีความคิดหรือว่าทัศนคติแบบสุดโต่งคำว่าความคิดหรือว่าความรู้สึกสุดโต่งหมายถึงการคิดแบบบวก หรือลบมากเกินไปทำให้เกิดความเครียดทำให้เกิดความทุกข์ได้ง่าย วิธีจัดการความคิดหรือว่าความเครียด ในสถานการณ์บ้านเมืองเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับ เขาแนะนำเอาไว้อย่างนี้ครับ คือการมีพื้นที่สามารถปลีกตัวไปทำงานอดิเรกนั้นได้ ด้วยความสงบ หรือว่าละจากสิ่งที่เรากำลังเครียด หรือว่าตามอยู่โดยเฉพาะข่าวสารการเมืองในตอนนี้นี่นะครับ สามารถไปอยู่ในมุมที่สงบ และเกิดความผ่อนคลาย โดยไม่รบกวนใครและสามารถทำให้เรามีความสงบได้ และการมีผู้รับฟังเมื่อเรารู้สึก กังวลใจไม่สบายใจหรือต้องการปรับทุกข์อะไรบางอย่าง ดูจะเป็นเรื่องธรรมดาที่เราก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับ ว่าเวลาเรามีความทุกข์หรือว่ามีความไม่สบายใจ จำเป็นที่จะต้องมีใครสักคนมารับฟังเรื่องราวเหล่านั้น นายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต เปิดเผยว่าเงื่อนไขที่ทำให้คนเรามีความสุข คือ 1. ความสุขจากภายนอก คือการได้รับความพึงพอใจโดยเฉพาะจากประสาทสัมผัส รูปรสกลิ่นเสียง เช่นการได้กินอาหารอร่อยๆ การได้ฟังเพลงเพราะๆ ถึงจะเป็นความสุขชั่วคราวก็สามารถประคับประคองให้ลืมความทุกข์และสร้างลักษณะนิสัยเห็นความดีงามจากสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน นั่นคือข้อแรก ข้อที่ 2 ความสุขจากความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล เช่น การมีเพื่อนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ย่อมมีโอกาสทั้งการมีความสุข และผ่อนคลายความทุกข์ และข้อที่ 3 ครับ ความสุขภายในตนซึ่งเกี่ยวพันกับทัศนคติส่วนตัว หากเน้นการมีคุณธรรม การทำประโยชน์ต่อสังคมและดำเนินชีวิตในทางสายกลาง ย่อมมีโอกาสเกิดทุกข์หรือว่ามีความเครียดน้อยกว่าการดำเนินชีวิตมีทัศนคติแบบสุดโต่ง เขาบอกว่าทั้งนี้คนที่ทุกข์ง่าย ควรระวังความคิดตนเองมองตนเองและสิ่งรอบข้างอย่างเป็นกลาง ไม่โน้มเอียงไปในทางลบ ส่วนคนที่หาความสุขยาก ต้องรู้จักเสพสุขมองโลกด้านสวยงาม มีความสุขกับสิ่งเล็กน้อยให้เป็นนิสัย นอกจากนี้ยังพบว่า ความคิดที่ทำให้เป็นทุกข์คือความกังวล ความคิดแบบเข้าข้างตัวเอง หรือเข้าข้างคนอื่นแบบสุดๆ ความคิดลบหรือบวกสุดๆ ซึ่งกล่าวได้ว่าความคิดแบบสุดโต่งนั้น ไม่ว่าด้านบวกหรือด้านลบ คือต้นเหตุของความทุกข์ ซึ่งทางแก้ก็คือ ต้องรู้ทันความคิดความรู้สึกของตนเองอยู่เสมอ ขอบคุณข้อมูลจากกรมสุขภาพจิตครับ